Hacken บริษัทด้านความปลอดภัยเว็บสาม ได้เปิดตัวอัปเกรด Hacken HAI Tokenomics หลังจากการเปลี่ยนแปลงชุมชนเป็น เอช ดี เอ โอ และ ซี อี โอ มีแผนที่จะมอบ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย ล้าน HAI Token โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และโลกของการเข้ารหัสลับเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง เมื่อเว็บสามก้าวเข้าสู่อนาคต มีการกระจายอำนาจมากขึ้น โมเดลแบบ Zero Trust จึงมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ หากปราศจากความโปร่งใส อุตสาหกรรมจะเต็มไปด้วยโครงการที่มีแนวคิดอ่อนแอ ช่องโหว่ของรหัสที่เป็นอันตราย การจัดการที่ไม่ดีและการหลอกลวง วิธีการแก้ปัญหาคือการให้ข้อมูลและเครื่องมือที่เข้าถึงได้ เปิดกว้างทันสมัยมีโครงการดีและใช้งานง่ายเพื่อให้โปร่งใส ซึ่งโครงการสมควรได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้ และนั่นคือสิ่งที่ Hacken ตั้งเป้าไว้เพื่อบรรลุ Solution Tokenomics ของ HAI สำหรับพื้นที่เว็บสามเพื่อความปลอดภัย ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด Hacken ตั้งเป้าที่จะสร้างชุมชนสินค้า สาธารณะของบุคคลที่มีแนวคิดเดียวกัน ซึ่งเชื่อในเรื่องของพลังการรักษาความปลอดภัยเว็บสาม และเห็นความสำคัญของความไว้วางใจ ในขั้นตอนต่อไปของวิวัฒนาการของ Hacken กำลังจะเปลี่ยนเป็น เอช ดี เอ โอ ซึ่งเป็นสมาคมผู้ที่ต้องการสร้างเว็บสามที่ปลอดภัย โดยที่ใช้ความเชื่อใจเป็นค่าเริ่มต้น ในขณะที่จัดหาทรัพยากรและเครื่องมือที่จำเป็น หนึ่งในโครงการก่อนหน้านี้ของ Hacken คือ Trust Army ซึ่งเป็นโรงเรียนออนไลน์ที่ทุกคนสามารถพัฒนาทักษะและการวิจัยเว็บสาม และเริ่มรวบรวมข้อมูลเพื่อช่วยสร้างเว็บสามที่โปร่งใส โทเค็นใหม่ตั้งค่าเปลี่ยนโทเค็น HAI เป็นโทเค็น Work to Earn การกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ Utility เป็นขั้นตอนต่อไปในทิศทางเดียวกัน ดิมิทรี บูโดลิน ผู้ร่วมก่อตั้ง ซี อี โอ และเป็นเจ้าของร่วมของ Hacken ประกาศ โครงการ Hacken Merge ซึ่งภายใต้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนบริษัทจะถูกแลกเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อย ล้าน HAI Token ผู้ถือเหรียญ HAI ทุกคนสามารถฝากโทเค็นของตนในพูล และรับเปอร์เซ็นต์จากหุ้นของบริษัทใน สอง ปี ตามสัดส่วนของพวกเขา โดยพฤตินัยแล้วเป็นสัญญาซื้อล่วงหน้า สอง ปีสำหรับหุ้นส่วนของ Hacken เนื่องจากบริษัทกำลังดำเนินการเพื่อมุ่งสู่บริษัทมหาชน ตามประกาศล่าสุดที่ เอ เอ็ม เอ ผู้บุกเบิกการตรวจสอบความปลอดภัยเว็บสาม Hacken หล่อเลี้ยงอุตสาหกรรมนี้และช่วยเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดเป็นสองเท่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา บริการตรวจสอบบัญชีซึ่งสร้างรายได้ เก้า ล้านดอลลาร์ในปี สองพันห้า ห้าหกห้า ได้รับการบรรจุลงในโซลูชันเพื่อเพิ่มมูลค่าของโทเค็น HAI ต่อไป ดังนั้นโปรแกรม Hacken Merge จึงเป็นโอกาสที่แปลกใหม่และน่าตื่นเต้นสำหรับผู้ถือ HAI ในการลงทุนในอนาคตของ Hacken และอาจได้รับผลประโยชน์จากความสำเร็จของบริษัท ด้วยการสนับสนุนความคิดริเริ่มของ Hacken Tokenomics ผู้ใช้เว็บไซต์ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการสร้างระบบนิเวศที่แข็งแกร่งและเชื่อถือได้และปูทางสู่อนาคตของเว็บสาม ราคา Hacken Token วันนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามเก้าสี่หกศูนย์ ดอลลาร์ โดยมีปริมาณการซื้อขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ สองล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ อันดับตาม CoinMarketCap ปัจจุบันอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า โดยมีมูลค่าราคาตามตลาดอยู่ที่ ยี่สิบห้าล้านห้าแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์ มีอุปทานหมุนเวียนอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบหกล้านแปดแสนแปดหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบ HAI Coin และสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญ HAI ราคาสูงสุดตลอดกาลอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ด ดอลลาร์ เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ หรือปีที่แล้ว ราคาต่ำสุดเท่าที่เคยมีมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่หกแปด ดอลลาร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสาม หรือ สาม ปีที่แล้ว เราสามารถซื้อเหรียญ HAI ได้ที่ไหน บิตทู คูคอย และ เกต ไอ โอ เป็นต้น